ใครคอนโดนะ เค เคเหรอ เดี๋ยวพี่ดันเด้งก่อน เกมนี้เกมเดียวนี้แล้ว ให้พี่ได้ตาแรกของวันก่อนก็ยังดี ถ้าพี่ได้ตาแรกของวันนี้พี่ขึ้นไดมอนด์สามเลยนะเว้ย เออ อ๋อ เปิดคือคนไหนแต่ว่า ว้าวไม่มีใครเอาเหรอ ใครจะสร้างห้องจากเฟซให้พี่อะครับน้องๆอืม โอเคพี่เจอได้พี่เจอได้ เหลือตัวเดียวน่ะ พี่นะมัน ฮึกเหิมใส่พี่อะเอ้า โอ้โหมันดาร์ทพี่ไปเหรอวะ เกิน อืม คึกเหิมกันจังเลยนะน้องๆ อ้าวแกไปสามอะครับน้องๆอืม ไม่ตึงเท่าไหร่หรอกพี่ว่า ใช่ไหม วันแรกของวันที่จะต้องมาแล้ววะ เราที่รอมานานแล้วไง อืม ตีนี่มันห้าวผิด ผิดตีซะแล้ว เอาอยู่วะพี่ เดี๋ยวพี่ไปชุบเดี๋ยวพี่ไปชุบใจเย็นใจเย็นได้เกิดแน่ๆ เคเคพี่เป็นคนแรกเลยอ่ะ สาม ซื้อไอวอลนะซื้อไอวอลไม่มีป่ะ แปดร้อยซูเปอร์โอ้เจ็ดร้อยป่ะ หนึ่งพันสามหกหกหกโอ้โหได้เจ็ดร้อย ในวอลมีเก้าลูกป๊าบพี่เอ๋ย เวลาเราได้เวลาเราได้ค่านี่มันจะฮึกเหิมนะเว้ย ว่า พี่ซุปไม้ต้องตั้งใจเล่นในดินน้องๆนะ วัดพี่หมดแล้วนะเว้ย สี่ตัวนะข้างหลังพี่อะ วันนี้ พี่มันตึงอะครับน้องๆอืม ไม่มีใครงัดพี่ลงอะแบบ มันเป็นวันของพี่อะครับอืม อืมผมมาแล้วโอ้โห กว่าน้องจะมานี่ก็เอาสัก พี่เอ้ยข้างล่างข้างล่าง อ่าแปดสิบแล้วน่ะเข้าไปแปดสิบแล้วน่ะ เอาหมดตี้ครับน้องๆอ้าว ช่วงนี้พี่พี่มันตึงจริงๆ ไม่มีใครเอาอยู่วะเฮ้ย อืม ช่วงมันจะมามันก็มาเป็นบาทเป็นบาทนะเว้ย มาจริงๆน้องๆเชื่อพี่เถอะ อ้าว เฮ้ยน้องๆเขาตรงตรงตรงไหนตัวนึงวะ น้องมันวิ่งขึ้นข้างบนแล้วเนาะ เอ้า อ๋อ ก็ไม่เท่าไหร่นะ อ๋อ